สั่งเครื่องให้ทำงานอัตโนมัติด้วย Cron Cron เป็นคำสั่งที่ใช้ระบุให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราทำงานที่ต้องการทำซ้ำๆโดยอัตโนมัติในเวลาที่กำหนด เช่น Restart เครื่องทุกวันที่ 1 ของเดือน หรือสำรองข้อมูลทุกตีหนึ่งของวันจันทร์เป็นต้น Cron นี้จะคล้ายกับ Task Schedule ใน Windows นั่นเอง การกำหนดเวลาทำงานของ Cron การกำหนดค่าเวลาให้ Cron นั้นจะมีค่าของเวลาอยู่ 5 ค่าด้วยกัน ซึ่งค่าของเวลา 5 อย่างนี้เมื่อนำมาเรียงกันแล้ว จะสามารถระบุเวลาให้ตรงกับที่เราต้องการตามปฏิทินได้ ค่าดังกล่าวมีด้วยกันดังนี้คือ Minute เป็นค่าของนาทีสามารถระบุค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 59 Hour เป็นค่าของชั่วโมงสามารถระบุค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 23 Date of Month หรือวันที่ของเดือน สามารถระบุค่าได้ตั้งแต่ 1 ถึง 31 Month ค่าของเดือนสามารถระบุค่าได้ตั้งแต่ 1 ถึง 12 Day of Week หรือวันที่ของสัปดาห์ สามารถระบุค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 7 0 และ 7 จะหมายถึงวันอาทิตย์ ตัวอย่างการกำหนดเวลาให้ cron ทำงาน เมื่อเราทราบการตั้งค่าเวลาทั้ง 5 ค่าแล้ว เราลองมาดูตัวอย่างของการกำหนดเวลาให้ cron กันบ้าง ค่าแรกจะหมายถึงการทำงานที่นาทีแรก ที่ชั่วโมงแรก ที่วันแรกของเดือน และวันแรกของปี โดยทำงานที่วันใดก็ได้ของสัปดาห์ ค่าเวลานี้จะหมายถึงให้ทำงานปีละครั้ง ค่าต่อไปจะหมายถึงทำงานที่นาทีแรก ชั่วโมงแรก วันแรกของเดือน และทุกๆเดือน และวันใดของสัปดาห์ก็ได้ ซึ่งจะแปลได้ว่าคำสั่งนี้จะทำงานที่เดือนละครั้ง การสั่งงาน cron วิธีสั่งงาน cron คือ ให้พิมพ์คำสั่ง crontab -e โปรแกรมแก้ไขข้อความจะถูกเปิดขึ้นมา พร้อมข้อมูลการตั้งค่า cron ให้พิมพ์คำสั่งที่ต้องการลงไป โดยระบุเวลาที่ต้องการ ตามตัวอย่างจะระบุให้ทำงานที่ทุกๆนาที โดยทุกๆนาที cron จะทัดไฟล์ที่ชื่อ test-cron.txt เราสามารถเพิ่มคำสั่ง cron ได้ โดยใส่คำสั่งที่ต้องการ บรรทัดละ1คำสั่ง เมื่อใส่คำสั่งจนเสร็จแล้ว ให้บันทึกและออกจากโปรแกรม เราสามารถดูการตั้งค่า cron ของเราได้ด้วยการพิมพ์คำสั่ง crontab -l จะพบว่าคำสั่งที่เราได้สั่งไปได้ถูกเก็บไว้ในค่า cron แล้ว จากนั้นลอง ls ดูว่า cron ทำงานให้เราหรือไม่ ตัวอย่างการใช้งาน cron ที่เป็นที่นิยม การใช้งาน cron ส่วนใหญ่ที่นิยมกันก็คือ ใช้ให้ cron สำรองข้อมูลให้ตามเวลาที่กำหนด ตามตัวอย่างจะเป็นการสำรองข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์ work ของผู้ใช้สมพงษ์ โดย cron จะบีบอัดไฟล์เป็นไฟล์ backup.tar.gz ให้ในทุกๆเดือน